ตัวอย่างข้อต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่2จะยังคงอยู่ที่ ระบบสมการที่มีสัมประสิทธิ์เป็นทศนิยมอยู่นะคะ เพราะบางทีเด็กๆเห็นเป็นทศนิยมแล้วไม่อยากทำคิดว่ามันยากที่จริงไม่ยากเลยนะคะ อ่ะให้เป็นสมการที่ 1 ใช่ไหมคะ สมการที่ 1สมการที่ 1 แล้วก็สมการที่ 2 เหมือนกับข้อที่แล้วเลยทศนิยม 1 ตำแหน่งเราจะนำเลขอะไรมาคูณคะนำ10 คูณตลอดถูกไหมคะคูณตลอดในสมการที่ 1 และสมการที่ 2 โอเค เราก็จะได้ว่า10 เอาไปคูณกับ 1.2 ก็จะเป็น 10 อะไรคะ 12x ลบกับ 10 เอาไปคูณกับ 0.8 ก็จะกลายเป็น 8y เท่ากับ 10 คูณ 0.4 เท่ากับ 4 เป็นสมการที่ 3 ต่อไปเราก็จะนำ 10 มาคูณสมการที่ 2 อีก ก็จะกลายเป็น 10y ลบ 1x เท่ากับ 3 เป็นสมการที่ 4 เห็นไหมคะว่าทศนิยมเราหายละ ต่อไปเราก็ดำเนินการแก้ระบบสมการปกติ ข้อนี้นะคะนักเรียนจะใช้การแทนที่หรือ กำจัดตัวแปรก็ได้ งั้นข้อนี้เราเปลี่ยนมาใช้การแทนที่ดีกว่าเนาะ เราก็จะจัดรูปนะคะ จัดรูปสมการให้อยู่ใน เทอมของ x หรือเทอมของ y ก็ได้อ่ะข้อนี้ครูจะดูสมการที่ 4 แล้วกันนะคะ คุณครูทำอย่างนี้ค่ะ สมการที่ 4 นะคะ จัดรูป สมการที่ 4 ใหม่ จาก 10y ลบ x เท่ากับ 3 เราก็จะได้ว่าเป็น 10y ย้ายลบ x ไปฝั่งขวาเนาะ ย้าย 3 มาเป็นลบเท่ากับ x ถูกไหมคะ หรือมันก็คือ x เท่ากับ 10y ลบใครนั่นแหละ ลบ 3 ให้เป็นสมการที่ 5 นะคะ จัดรูปอย่างนี้ ทีนี้คุณครูก็จะนำสมการที่ 5 เนี่ย ไปแทนค่าในสมการที่ 3 ตรงไหนที่เป็น x เราจะเปลี่ยนเป็น 10y ลบ 3 ให้หมดนะคะ ก็จะได้ว่านะคะ นำอ้าวเป็นยางลบได้ยังไงนำนะคะ x เท่ากับ 10y ลบ 3 แทนในสมการที่ 3 ใช่ไหมคะตรงไหนเป็น x เปลี่ยนเป็น 10y นะ จาก 12 คูณ x ถูกไหม คุณครูก็จะเปลี่ยนเป็น จาก x ใช่ไหมคะเนี่ยตรงเนี้ยเป็น x ใช่ไหมคะ เราจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ค่ะโอเคเราก็จะเป็น 10y ลบ 3 ค่ะ ตรงไหนไม่มี x ก็เขียนเหมือนเดิม เหมือนเดิมเป็นลบ 8y เท่ากับ 4 ถูกไหม ทีนี้มันมีวงเล็บใช่ไหมคะ ก็เอา 12 เนี่ยคูณแจกเข้าไป คูณแจกเข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็น 120y ลบกับ 12 คูณ 3 12 3 เป็น 36 แล้วก็ลบ 8y เท่ากับ 4 โอเค ต่อไปดำเนินการลบกันต่อนะคะ 120 ลบ 8 เหลือ 112y นะคะ เท่ากับ ตัวนี้คุณครูจะย้าย 36 มาเนาะ เป็น 4 บวกกับ 36 นะคะ 4 บวกกับ 36 ก็จะได้ว่า y y เดียวใช่ไหมคะ y เดียว ก็มีค่าเท่ากับ 40 หารด้วย 112 40 หารด้วย 112 นะคะค่ะ 40 หาร 112 ก็เอาอะไรตัด เอาแม่ 8 ตัดก่อนแล้วกัน เอ้ย 8 ตัด ได้นะคะอ่ะเอา 8 หารนะคะ ก็จะได้ว่าเอา 8 มาหารเนาะ 8 5 40 8 1 เป็น 8 ใช่ไหมคะ 11ลบ8เหลือ 3 8 4 32 ได้ 5 ส่วน 14 ถูกไหมคะ ข้อนี้ก็จะได้ y ได้ y ได้ y เท่ากับ 5 ส่วน 14 พอได้ y เท่ากับ 5 ส่วน 14 ทีนี้เราต้องการค่า x ด้วย ถูกไหมคะ ต้องการค่า x ด้วย ว่าไงครับลูก
อ่ะไม่มีอะไรดูเลยย่าไม่ให้ดูเลย
อ๋อเหรอครับ พอดีลูกครูมาคุยด้วยนะคะ มาฟ้องว่าย่าไม่ให้ดูโทรศัพท์นะคะ อ่ะเดี๋ยวไม่กวนคุณแม่คุณแม่แม่กำลังทำสอนพี่นักเรียนอยู่นะคะ คุณครูก็จะนำ y เท่ากับ 5 ส่วน 14 นะคะ ไปแทนค่า โอ้ย อะไรเนี่ย อ้าวมันเป็นอะไรของมัน อ่ะ ไปแทนในสมการไหนก็ได้นะคะ 1 2 3 4 5 ก็ได้ที่มันง่ายๆ ทีนี้เราแทนในสมการที่เท่าไหร่ดี 3ไหมหรือเอา 4 ดี เอาอะไรดีเอ่ย เอาไหนดี เอาไหนก็ได้นะคะ อ่ะคุณครูจะลองแทนในสมการที่ 4 แล้วกันเนาะ อ่ะ ลองแทนในสมการที่ 4 เราก็เอาแทนในสมการที่ 3 ดีกว่า อ่ะ แทนสมการที่ 3 ดีกว่า จะได้เป็น 12x ลบนะคะ สมการที่ 3 อยู่นี่นะไฮไลท์สมการที่ 3 ไว้ก่อน เดี๋ยวนักเรียนไม่เห็นเออเปิบเปิบเปิบนี่นะคะ อ่ะ 12x ลบ 8y นะคะ อันไหนไม่มี y ก็ไม่ต้องเปลี่ยน อ่ะ เปลี่ยนจาก y เป็นลบ8 y เปลี่ยนเป็น5ส่วน14ถูกไหมคะ เท่ากับ4อ่ะจะได้อย่างนี้ ต่อไปเราก็ดำเนินการตัดอันไหนตัดได้ตัด2 4เป็น8 2 7เป็น14ถูกไหมคะ แล้วเราก็จะได้ว่าเป็น 12x 4คูณกับ5ได้ลบ20ส่วน7เท่ากับ4ต่อไปนะคะ เราก็จะได้ว่า 12x เท่ากับ4ลบจากลบเราจะย้ายไปเป็นบวก20ส่วน7แต่ทีนี้อันนี้ส่วน1อันนี้ส่วน7มันบวกกันไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็จะทำส่วนให้เป็น7โดยเรานำ7มาคูณเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ก็จะได้ว่า 12x นะคะ 12x เท่ากับ7 4 28อ้าวยังลบมาอีกแล้ว28ส่วน7บวกกับ20ส่วน7นะคะ ได้เป็น 12x เท่ากับ48ส่วน7อ้าว ทีนี้ทำยังไง ทำยังไงให้เหลือ x x มีค่าเท่ากับ48ส่วน7 12มันคูณอยู่ใช่ไหมคะ เราจะนำมาหารก็คือคูณด้วย1ส่วน12นั่นแหละนะคะ ก็จะตัดทีนี้12 1เป็น12 12 4เป็น48เพราะฉะนั้นเราจะได้ x ว่ามีค่าเท่ากับได้ x ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ4ส่วน7นั่นเองนะคะ เมื่อได้ y กับ x แล้ว เพราะฉะนั้นระบบสมการนี้มีคำตอบคือใครเอ่ย x ตอบ x ก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะหา x ได้ทีหลัง เราก็ตอบ x ก่อน4ส่วน7 y เป็น5ส่วน14ค่ะ ก็จะตอบออกมาอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ โจทย์ข้อนี้ก็จะยาวหน่อยให้นักเรียนไปลองทบทวนดู